นี่มนุษย์มันเป็นแบบนี้นะมันจึงนะ ไปลดละนะหรือยังไปยึดอยู่ แบบนี้เข้าถึงหัวใจกรรมฐานไม่ได้เมื่อเข้าถึงหัวใจกรรมฐานไม่ได้นะ ก็ไปไขความลับจักรวาลไม่ได้ไอ้ที่ห้อยเหรียญจักรวาลก็ไม่มีประโยชน์อันใด เพราะความลับแห่งจักรวาลนะต้องเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญา และศีลสมาธิปัญญาจะบังเกิดได้นะก็ต้องมีองค์ภาวนาเป็นบรรทัดฐานถึงจะเข้าถึงหัวใจของกรรมฐานหัวใจกรรมฐานนั่นคือให้ละไม่ได้ไปยึดไอ้สภาวะที่ไปยึดนั่นแหละนะ มันจะทำนะให้เกิดอุปทานแห่งกรรมไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในตนนะดังนั้นเมื่อเราภาวนามากๆเข้ามันสะสมให้ความสงบนะเกิดสมาธิปัญญาก็จะบังเกิด จิตนั่นแหละตัวรู้ตัวญาณก็จะบอกจะพิจารณา ตามความเป็นจริงนะ เห็นว่าทุกอย่างนั้นเป็นทุกข์ไม่เที่ยงเป็นอนัตตานั่นคือนะเห็นกฎไตรลักษณ์นั่นเองเข้าใจไหมจ๊ะ ไตรก็คือสาม ลักษณ์ก็คือสิ่งที่เห็นคือลักษณะนั่นเองใช่ไหมจ๊ะ ก็จะเห็นตามความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้มีอะไรมากนะ อย่าได้มีอะไรมาก